เวลานี้ก็เป็นเวลาที่แนะนำในการเจริญพุทกรรมฐานแต่ว่าในตอนต้นจะขอแนะนำถ้งหลักรกรรมฐานทั่วไปก่อนเวลาใกล้ๆจะบ่ายเวลาใกล้ๆบ่ายโมงจึงจะแนะนำวิธีปฏิบัติพรทกรรมฐานเฉพาะประตูยิธิคือเวลาตอนต้นนี้เคยแนะนำหลักสูตร,รกรรมฐานทั่วๆไป ความจริงการขึ้นต้นเหมือนกันทุกกองกรรมฐานจริงๆมีมี่สกองหลักการที่ผ่านมาแล้วที่เราีเล่าสู่กันฟังมาเหมือนกันหมดทุกกองจะแยกกันต่อเมื่อแยกกองไปทําโดยเฉพาะแต่ต้องได้เบื้องต้นก่อนสําหรับวันนี้ก็จะยุดจะงดสุขาภิสโกไว้ช่ัวคราว เมื่อวานนี้วานนี้พูดถึงฌานวันนี้ก็จะนำกำลังของฌานมาใช้ในด้านความเป็นทิพย์ที่เรียกว่าทิพยกุกญญุานแต่ความจริงทิพยกุญ,ญานนี้ก็ศึกษากันมาแล้วท่านที่ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวก็ฝึกก็อย่าขอนำผลของทิพยกุญ,ญานมาเล่าสู่กันฟังในเมื่อทุกคนได้ทิพยกุกญญุานแล้ว อย่าลืมว่าทิพยกุยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพคือใจทิพย์มันเองทิพคกุยานนี้เป็นพื้นฐานของยานอีกเจอย่างรวมทั้งทิพคกุยยานด้วยก็เป็น8ดอย่างนี่ความจริงสำหรับท่านที่เจริญได้แล้วทั่คนจะทำกรรมฐานยานทั้ง8ดอย่างนี้ครอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระในมีความสําคัญมากจําเป็นต้องทําให้ได้และให้คล่องเพราะมีเวลามากความจริงการฝึกให้คล่องก็ใช้ไม่ใช้เวลาไม่มากนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราคล่องในทิพยกุยานยานอีกเจ็อย่างก็ได้เท่ากันเป็นไปไดรู้จักวิธีใช้ท่าน,นเองไม่มียาก คำว่าทิพยานแปลว่าความรู้สึกทางใจใคล้ายตาทิพหรือว่าใช้ภาษาชาวบ้านเรียกว่ายาใจทิพ <c oughs> คือเอาจิตรู้แทนตาเวลาที่เราจะใช้เราหลับตาก็ไม่ใช้ตาใช้ใจถ้าทุกคนได้ทิพยานแล้วพยายามฝึกให้แคล่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่จะใช้กัำลังยานเพื่อความรู้แได้ความเป็นทิพย์ถ้ามีเวลามากอันดับแรกพิจา,ารณาไข้โครนร่างกายเสียก่อนหเห็นว่าร่างกายของเรานี้ไม่เกิดมาเพื่อทุกข์ก็เป็นปัจจัยของความทุกข์คือร่างกายที่มีในโลกทั้งหมด จะเป็นรายไก่เราไก่เขา,กาไก่ใครไก่มนุษย์ไก่สัตว์เหมือนกันหมดมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุดอาณาที่เกิดทุ่งขึ้นก็มีแต่ความทุกข์ความเหน็ดเหนื่อยก็ความทุกข์ความร้อนเกินไปก็ทุกข์หนาเกินไปก็ทุกข ความหิวความกระหายก็ทุกข์ความปรารถนาไม่ค่อยอสมหวังก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความรัดราาจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ในเมื่อเห็นว่าร่างกายเป็นพื้นฐานของความทุกข์ก็คิดต่อไปว่าต่อที่ไปเราในเมื่อเราเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ต่อไปเบื้องหน้าถ้าบังเอนนิญในร่างกายสลายตัวแล้วเราไม่ต้องการร่างกายนี้อีก เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานพอคิดอย่างนี้แล้วใจอะสงบจากกิเลสเมื่อใจสงบจากกิเลสก็ใช้อนาปานุสติคือลมให้ใจเข้าออกกับคำภาวนาแต่ก็อย่าใช้อารมณ์ให้เครียดใช้อารมณ์ใจเบาๆแบบสบายๆเอาในใจจับพระรูปไปชมองค์สามเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใส ถ้าเราเห็นพระพุทธเจ้าไม่ได้แล้วก็ดูรพ,รดพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นในจุดนี้ถ้าเรานึกจิตใจดึกเห็นภาพพระพุทธรูปก็ดีได้เห็นพระพุทธเจ้าก็ดีชัดเนจนแจ่มใสขนาดไหนภาพอันนี้จะเป็นพื้นฐานในการเห็นของภาพทุกภาพต่อไปข้างหน้า เมื่อในเมื่อใช้กําลังทิพยานทีเรกว่ายังเป็นชื่อทิพยานอยู่แล้วก็ต้องการเห็นอยัางเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพรหมเห็นนรกเห็นเปรตเห็นสุรกายเห็นสติฉันเห็นเขตแดนต่างๆจักรวาลทั้งหมดในดาวดวงดาวต่างๆต้องการเห็นใครอยู่ที่ไหนเราอยากจะเห็นใจมันก็เห็นไปหมดอย่างนี้เที่ยวมีสภาวแจ่มใสของความเป็นทิพย์ นี่คำว่าทิพยานก็แค่เหินกันที่ไปได้ไปกำลังขาอพิญญาเดี๋ยวต่อไปเราก็ใช้ยาที่สองต่อยานที่สองคือจุตูปปาติยานคำว่าจุตูปปาติยานรู้การเกิดและการตายของสัตว์ทั้งเขียนอย่างนั้นนี่ก็หมายความว่าเรานึกถึงคนหรือนึกถึงสัตว หรือว่าเห็นคนหรือว่าเห็นสัตว์เห็นแล้วปับ๊บเราอยากจะทราบว่าบุคคลคนนี้สัตว์ตัวนี้ก็จะเกิดมาเป็นคนมาจากไหนมาจากนรกหรือมาจากเปรตมาจากสุรกายมาจากสติชานมาจากคนมาจากเทวดาหรือพรหมนางฟ้าก็ตามเราอยากจะทราบเราก็จะทราบได้ทันที ว่าการเกิดของเขานี่มาจากไหนตอนนี้ในถ้าทราบข่าวถึงคนตายสัตว์ตายอยากจะทราบว่าคนที่ตายแล้วสัตว์ที่ตายนี่ตายจากโรคนี้แล้วไปไหนเราจะเห็นภาพนั้นนะรู้ได้ทันทีว่าเขาผู้นั้นมีความสุขมีความทุกข์ไปขนาดไหนการรู้อย่างนี้เรียกว่าจุตูประปาติยานแต่ความจริงก็ไม่ต้องฝึกอะไร าตามแบบฉบับเขาต้องฝึกแต่ว่าผมพยายามลองทำมาแล้วไม่มีความจำเป็นต้องฝึกมีความสำคัญที่ทิพยานตัวเดียวยานเดียวถ้าทิพยญญานดีการคล่องตัวแล้วมันก็นรู้เองนี่ต่อไปก็เป็นเจโตุรยิายานเจตุริยานนี่มีความสำคัญคือการรู้ใจของคนอื่น แต่ก่อนที่เราจะรู้ใจคนอื่นนะเรารู้เราต้องเห็นใจเราก่อนรู้ใจเราก่อนคำว่ารู้คือเห็นใจของเราก็ดีใจเขาบุคคลอื่นก็ดีตามลักษณะวิสุทธิมร่ถาบอกมีอาการอยู่หกอย่างลักษณะของจิตแต่ว่าถ้าโดยย่อแล้วก็เป็นสามอย่างคือในจิจตสีดำและจิตสีจิตสีขาวและจิตสีแดง แต่วิสุทธิมรรกเที่ยงขยายไปหกอย่างว่าดำมากหรือดำน้อยขาวมากหรือขาวน้อยแดงมากหรือแดงน้อยอันน,นี้เราไม่จำเป็นใช้แค่สามอย่างพอนี่อย่างหยาบนะเป็นวิธีดูจิตอย่างหยาบเราก็ฝึกดูใจของเราใจของเราเวลาที่อารมณ์มันสบายอารมณ์ของสีของจิตเป็นยังไงตอนนี้สีของจิตโดยทั่วๆไปเขาพูดก่อน ว่าถ้าจิตสีดํำมีความทุกข์จิตสีขาวมีอารมณ์ทรงตัวอุเบกขาคือเฉยเฉยมีอารมสบายสบายถ้าจิตสีแดงมีความสุขมีความยินดียินดีจากผลที่ได้มาจากวัตถุที่ได้มานี่เราก็ต้องพยายามฝึกจิตของเราดูใจของเราก่อน ดูใจของเราว่าใจของเราเวลานี้กําลังใจเป็นยังไงมันมีสียังไงตื่นเช้าเมื่อจะมีความสํากันอันนี้ไม่ยากแต่ว่าอย่าเข้าขคงตัวแต่เห็นกําลังจิตของเราเป็นสีเนื้อธรรมดาสีเนื้อธรรมดาไม่ใช่เขียวไม่ใช่แดงไม่ใช่ขาวอย่างเมื่อกี้นี้สีเนื้อธรรมดามันก็ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีความยินดีก็ถือว่าจิตนี้ยังมีกิเลสมาก มีความเศร้าหมองมากนี่นต่อไปก็พยายามทําสมาธิให้สูงขึ้นมีใจสะอาดขึ้นพยายามนะครับทีวอยจให้กวนใจเวลานั้นเฉพาะเวลานั้นท่านที่วอนนะครัรบอารมณ์ใจมีความสุขถ้าจิตก้าวเข้าถึงสู่ขั้นปฐมฌานเอางี้ก่อนถ้าจิตเริ่มเข้าถึงปีติ อาภาพของจิตจะมีกระแสคล้ายๆกับสีเนื้อแต่ว่าเหมือนมันสีเนื้อเลื่อมเป็นมันขึ้นมาสีเลื่อมขึ้นมาถ้าจิตเข้าเอเข้าเข้าถึงปฐมมชายคือฌานที่หนึ่งรอบๆตัวของจิตทั้งหมดมันจะสมบมรณจิตกลมเปลือกรอบเข้าไปทั้งหมดทุกด้านมันจะเป็นแก้วาเข้ประมาณหนึ่งในสีแล้วก็ ต่อไปถ้าจิตเข้าถึ้งชาในสองก็จะเป็นแก้วใสเข้าไปสองในสี่ลึกเข้าไปถ้าจิตถึ้งชาในสามมันจะเป็นแก้วหมดตัวแต่จะมีแก่งกลางเป็นสีแดงถ้าจิตเข้าถึ้งชาในสี่มันจะจิตเป็นแก้วใสทั้งหมดแก่งกลางจะหายไปนี่การฝึกดูจิตต้องดูทุกๆวันพยายามฝึกให้คล่อง เ่อเป็นการรู้กำลังใจของคนอื่นต่อไปถ้าเราใช้กำลัง,งวิปัสสนาญาณควบคือศีนสมาธิปัญญาในตังควบอยู่แล้วทีนี้เรามาใช้กำลังวิปัสสนาญาณขั้นมีความสำคัญเอาขั้นตะกิเลสกันวิปัสสนาญาณขั้นตะกิเลสถ้าหากปฏิบัติแบบสมสี่สมห้านี่มันชา้า้ือเกินต้องปฏิบัติตามขอบเขตที่เขาจะพึงได้กัน วิปัสนาญาณขั้นแรกที่เราจะใช้เกิดคือใช้การตัดสัญญยศสามตรงสัญญยดสามมีอะไรบ้างคือหนึ่งสกายติฐิสองวิจิกิจชาสามจิรปรตาปรามาสก็มีแค่สามอย่างถ้าตัดได้สาอย่างอย่างหยาบและอย่างกลางเป็นประสุดาบัน ถ้าตัดได้อย่างละเอียดเป็นพระศิษาคามีอันนี้ก็ไม่ยากอันดับแรกเราก็จับเข้าตัดสสญ,ญโยตโตต้นคือสกายะทิฐิสกายะทิฐิเต็มแปลว่าคือว่าสกายะทิจริงแปลว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราคือมีความรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะทรงอยู่ตรดกาล มันจะไม่แก่มันจะไม่ป่วยมันจะไม่ตายเพราะมีความเผลอจากกิเลสการตัดสกายยะทิฐิก็ยอมรับตามความเป็นจริงร่างกายของเรานี่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นต่อไปมันก็แก่ขึ้นไปทุกวันทุกวันในช่วงที่ทรงตัวอยู่มันก็มีอาการป่วยไข้ม่สบายมีความหิวมีความกระหายมีความเดือดร้อน ถ้ามีการพัดพลาดาจของรักของชอบใจญ่ในที่สุดมันกตายไอยอมรับนักือว่วร,ร,ร่างกายตายร่างกายตายก็รู้กันแค่ตายปัญญายังไม่ได้ใช้สูงรู้แค่นี้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องตายกันแน่แล้วก็ใช้ปัญญานิดหนึ่งว่าความตายถ้าตายขึ้นมาแล้วมันจะไปไหนกันบ้าง ถ้าจิตของเราชั่วเวลาตายไปอบายภูมิถ้าจิตของเราผ่องใสมีอารมณ์เป็สนสุลจะไปสวรรค์หรือไปพรหมโลกหรือปานิพานเจ้านั้นก็เป็นการป้องกันอบายภูมิคือว่าก่อนจะตายเราไม่ยอมไปอบายภูมิจิตใจก็น้อมเข้าไปยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ นี่ต้องนับถือด้วยความจริงใจไม่ใช่สัตว์ว่านับถือเวลาที่นั่งกรรมฐานนะความรู้สึกอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะเวลาจเจริงกรรมฐานแล้วทั้งวันนั่นหมายความถ้าจิตว่างใจอารมณ์อื่นมันจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้สักมันหนึ่งข้างหน้ามันก็ตายแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะคิดว่าอาจจะตายวันนี้ก็ได้เพียงมันไม่ของธรรมดาร่างกายจะตายไม่ใช่ที่ธรรมดา ในตอนนี้ในเมื่อยอมรับนับถอพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความจริงใจก็เป็นจุดหนึ่งที่จะป้องกันอนาบภูมิแต่ว่ายางกันไม่ได้ตลอดการต่อไปก็ศีลปฏะปรามาตอันที่ยอมรับนับถอพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในตัดสัญญาข้อดีสองคือวิจิกิจชาไม่สงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ในข้อดีสามศีลปฏะปาปรามาตร รักษาศีลให้เคร่งครัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้ากับกำมนสิบเราจะไม่ยอมเรเมิดเด็ดขาดยะงในหมายความว่ายังไงก็ตามจะไม่ละเมิดกันแน่แตอนนี้เราก็มาตรวจดูว่าหนึ่งการลืมความตายของเรามีไหมเราจะเห็นว่ายังไม่ลืมความามเราไม่ลืมความตาย มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าความตายอาจจะเข้าถึงเราในวันนี้ไ็เสมอที่ยก็พยายามทำความดียอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หลังจากนั้นก็รักษาสินห้าหครบถ้วนพอ,อถึงรักษาสิ้นห้าหครบถ้วนนี้ก็ดูอารมณ์ใจถ้าบังอื่นกำลังใจก็าห่างนิพพานมาก่อน มาเข้าถึงจุดนี้กำลังใจมีความมั่นคงคิดไปจุดเดียวว่าถ้าเราตายเราเวลานี้เราต้องการปณิพันธ์จิตรักปณิพันธ์อย่างเดียวขึ้นยื่สวรรค์ก็ดีพระมะโลกก็ดีไม่มีความต้องการสำหรับเราตอนนี้เข้าเขตโคตรภูยายนเข้ามาโสดาบันหลังจากนั้นถ้าความเป็นระโสดาบันเข้าถึงจิตยอมรับนักถือกฎธรรมดาเริ่มมีขึ้น อารมณ์เริ่มเริ่มเยือกเย็นแต่ยังไม่สามารถตัดราคะโทสะโมหะได้นะแล่ว่าราคะโทสะโมหะยังมีอยู่แต่ถ้าว่าอยู่ในขอบเขตของสินห้าตรมความว่าจิตใจเริ่มมั่นคงจิตใจเรื่องเงยอะเยือกเย็นลงแย่งกระถูกนินทาว่าร้ายเราเเคยโกรธมากมันก็โกรธไม่กันแต่โกรธน้อยลงหรือว่าโกรธชาลง ความมาคาดมาดายกาจองล้างจองผ่านไม่มีโกรธแล้วก็แล้วก็ไปผ่านแล้วก็แล้วก็ไปถ้าจิตใจของเรามีความรู้สึกว่าชีวิตนี่มันต้องตายแล้วก็เรายอมรับนับถือพระเจ้าเจ้าพระธรรมพระอริสง์มีศินห้ากำหนดสิบบริสุทธิ์ถ้าเรามั่นใจจริงๆอย่างนั้นเวลาว่างหน่อยหนึ่งก็ใช้กําลังอทิขุยาน เป็นเจโตริยาณดูจิตใจของเราเองว่าเวลานี้เราเป็นระโสดาบัณ์แล้วหรอย่างดูสิขาบทเราไม่บกคร่องแต่ว่ากระแสจ,จิตจริงๆของเราจะแค่ชานโลกีหรือความเป็นพระอริียเจ้าตอนนี้ถ้าจิตยังทรงแค่ชานโลกีอยู่ในตอนนี้มันจะเป็นแก้วธรรมดาเฉยๆ จะเป็นแก้วใสเฉยๆถ้าแก้วที่ผสม,มีิพัสนายานชำระมันจะเป็นแก้วใสสวยขึ้นแต่ว่าไม่มีประกายถ้าพาเป็นพระอริยเจ้าคือพระโสดาบันปรากฏจะปรากฏมีประกายรอบดวงจิตอันนี้ตระวังนะถ้ามีประกายรอบดวงจิตบางๆอันนี้ไม่ใช่พระอริยเจ้า เป็นนักเจริญวิปัสสนาญาณแต่ยังไม่เข้าถึงพระอระสูโสดาบันถ้าจิตมีกระแสใสเป็นแก้วและก็เป็นประกายแพรวพรายรันยับมีความลึกไปประมาณหนึ่งในสี่ของจิตต้องดวงจิตมันเป็นดวงเป็นแก้วลึกไปหนึ่งในสี่ของจิตอย่างนี้จิตของท่านเป็นประสดาบัน ในเมื่อจิตเข้าทรงเปโสดาบันแล้วมันจะมีการถอยไปโสดาบันนี่ไม่เสื่อมทำยังไงก็ไม่เสื่อมถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นพระอริยะเจ้าขั้นหรือเปโสดาบันตอนนี้เราก็มาดูคนอื่นบ้างก็เลยเจตุวิญยานอยากจะรู้ใจคนอื่นในการอยากรู้ใจคนอื่นตอนเช้าเมื่อตื่นขึ้นมาต้องตรวจใจเราก่อน ดูใจแล้วว่าเวลานี้สะอาดทีะสกปรกถ้าสำหรับท่านผู้ทรงฌานโลกีถ้าจิตมันมัวพยายามข่มสมาธิให้ทรงเค่มนิวรนและตั้งสมาธิให้ทรงตัวประเดี๋ยวจิตมันจะเปลี่ยนสีจากมัวมัวจากสกปรกค่อยสะอาดขึ้นทีละน้อยละน้อย ถ้าคมถึงที่สุดจิตจะเข้าถึงอุเบกขาคือฌานสี่จิตจะเป็นแก้วสายสะอาดอันนี้จะทรงสมาธิดีมากถ้าซ้อมแบบนี้ตอนนี้ถ้าเราอยากจะดูใจคนอื่นเราก็ต้องซ้อมดูใจตัวเองให้คล่องถพาเห็นคนปั๊บเราอยากจะทราบว่าคนนี้ทรงฌานโลกีหรือเปล่าหรือว่าเป็นปุถุชนคนธรรมดา เราจะรู้ได้ทันทีว่าเขาทรงฌานโลก,กีหรือเปล่าหรือคนธรรมดาสมมติว่าถ้าเรามีกำลังใจใสขั้นถึงประโสดาบันเราจะรู้ใจคนอื่นได้แค่ประโสดาบันจะรู้สูงไปกว่านั้นไม่ได้หรือว่าเราได้ชันหนึ่งก็รู้จิตใจเขาแค่ชานหนึ่งได้ั้นสองสามสี่ก็รู้จิตใจเขาแค่นั้นหรือคนาประสดาบันก็รู้จิตใจแค่นั้นเรารู้สูงไม่ได้ ถ้าเขามีกําลังใจสูงกว่าเราเรามองเห็นแล้วจะมืดไม่เห็นดวงใจเขาไม่เห็นจิตไม่เห็นกระแสจ,จิตของเขาอย่างนี้แสดงว่าท่านผู้นั้นมีกําลังใจสะอาดสูงกว่าเราตอนนี้ถ้าเราอยากจะทราบในเมื่อกําลังของเราไม่สามารถจะรู้ได้จริงๆแต่เราอยากจะรู้จะทําไงอันนี้ให้ติดต่อขอตรงขอบาร,รมีตรงพระพุทธเจ้าตรง ขอถาม่ังว่าบุคคลน,นี้เป็นผู้ทรงชัยขั้นชั้นไหนเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนอยากจะรู้อันนี้ท่านบอกตรงแน่ตรวมความว่าวันนี้ก็มายันกันแค่จยู่ตูปาปาติยานมันยังไม่จบว่าอะไรเขาทบทวนอีกหน่อยหนึ่ง ว่าทุกคนที่ปฏิบัติได้แล้วอย่าคิดว่าเท่าที่ทําได้มันพอมันเต็งกําลังของมโนยิธิอันที่ยังไม่ได้พอทำได้แล้วต้องคล่องจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งทิพยานต้องฝึกให้คล่องจริงๆว่าการคล่องจริงๆกอบทิปพยานในการอยากรู้นี่อย่าลืมว่าเรารู้เองก็ได้ แต่ว่ากําลังใจของเราไม่แน่นอนนักรู้อาจจะผิดบ้างถูกบ้างแล้วพลาดใกลๆบ้างถ้าตรง้องต้องการรู้ให้ตรงจริงๆให้ทูลถามพระพุทธเจ้าตรงจะไม่ผิดแต่ก่อนที่จะทูลถามพระพุทธเจ้านี่ต้องทําใจใปเป็นอเบกขาเสียก่อนคือทางกําลังใจให้มีความแจ่มใสโดยมากใช้เจโตวรญยานใช้ทิพยานเนี่ยเป็นกําลังของเจโตวรญญาน ดูจิตใจของเราก่อนว่าจิตใจเราใสาสะอาดดีแล้วหรือยังถ้าจิตใจเราใสาสะอาดทั้งขั้นแก้วยังไม่มีประกายก็ไม่เป็นไรหรือว่าถ้ามีประกายมีประกายแจ่มใสพอไหมเป็นแก้วสะอาดพอไหมถ้าใจเป็นแก้วสะอาดดีรประกายแพรวพรายระยับดีแสดงว่าเวลานั้นจิตมีเบกขาย,ยาน ถ้าจิตเป็นเบกคขายจานก็ไม่มีอปาทานเขากินตอนนี้เราก็ถามตรงพระพุทธเจ้าจะไม่มีการผิดจากคำพยากรณ์ของพระองค์เลยแต่ว่าถ้าเราจับพระจะผผูจิตกำลังโมวมัวกิเลสกำลังรอบงามจิตใจกำลังคิดอยากเกิดขึ้นอยากจะรู้อุปาทานกินคิดว่าคนนั้นคนชั่วคิดว่าคนนี้เขาดีอารมณ์นี้ยังมีอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้จะถูกมาร แทนพระพุทธเจ้าการบังมารคือกิเลสมารจับแสดงตนเหมือนพระพุทธเจ้าชัดเนจนแจ่มใสผ่องใสมากและพยายกรณ์ผิดๆถูกๆไม่ตรงตามความเปจริงดังนั้นขอบรรดาวิสุธทิสมณีนัญาตโยมพุทธบริษัทชายหญิงและมัธยบัลข้อนี้มากวันนี้ก็พูดได้แค่นี้นะต่อที่ไปก็เป็นการแนะนำในการฝึกมโนโยิทธิ อที่พูดเนี่ยก็เป็นวิทยาเป็นวิชาการกำหนดยิทธิต้องใช้กันการฝึกกรรมฐานที่เรียกว่ามโน,โนยิทธิแปลว่ามีทิฐหางใจอันดับแรกจะต้องสร้างทิพยานให้เกิดก่อนแต่ว่าก่อนอื่นทั้งหมดขอทุกคนก่อนที่จะภาวนาในเวลานี้ก็ได้ พระพุทธเจ้าได้นำให้แผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวงคือทั่วโลกทั่วโลกทุกจักรวาลว่าใครจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราจะเป็นมิตรที่ดีของท่านผู้นั้นเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครคนก็ตามสัตว์ก็ตามในโลกนี้ถ้ามีความทุกข์ถ้าไปเกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข สร้างกำลังใจแบบนี้ได้รมใจจะเยือกเย็นหลังจากนั้นก็ใช้ใจกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกคือเวลคือเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเขา้ายาวหรือสั้นให,ออให้ใจออกให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ หลังจากนั้นก็ใช้คำภาวนาควบคู่กับลมหายใจเวลาหายใจเข้านึกตามบรรณมะเวลาหายใจออกนึกตามมภะทะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาหายใจเข้านึกตามบรรณมะเวลาหายใจออกนึกตามมภะทะ เวลาให้ใจปล่อยไปตามเรื่องของร่างกายร่างกายให้ใจแรงให้ใจเบาก็เป็นเรื่องของร่างกายอยาบังคับร่างกายเป็นแต่เพีงจิตเข้ารับาราบถ้าจิตรู้ลมไม่ใจเข้ารู้ลมไม่ใจออกชื่อว่าจิตมีสมาธิแล้วเป็นสมาธิแนนาปานุสติหลังจากนั้นก็ภาวนาควบให้ใจเข้านึกวนาภะนี่รู้รู้เป็นสมาธิในภาวนาด้วย หายใจออกเนื้อพาทะเป็นการเรียนจะเป็นนั้นว่ามีสมาธิสองขั้นสองอย่างร่วมกันคือ,อนาปานุติกับคำภาวนาและขณะที่ภาวนาอยู่ขอทุกคนอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเบ่งขาดถ้าไปอยากรู้อยากเห็นในตอนนั้นอารมณ์จิตจะฟุ้งซ่านจิตจะไม่เป็นสมาธิไม่มีกําลังขณะที่ภาวนาอยู่นั่นเฉพาะต้องการให้จิตทรงกําลังทานั้นเอง ความบินทิพยังไม่เกิดความบินทิ์จะเกิดได้ตอนต้องใช้ปัญญาตัดกิเลสอันนี้แต่ต่อไปก็จะครูเขาจะแนะนําเวลาที่ครูเข้าไปแนะนํนะตอนนั้นให้ทุกคนเลิกจากภาวนาเลิกจะรู้ลมหายใจก็ออกเขาจะให้ภาวนาอยู่ประมาณสิบนาทีมีคนไปนั่งข้างหน้าก็ดีแล้วนั่งกลางวงก็ตามทราบว่าเขาจะเข้าไปแนะนําเรื่องครูผู้สอน พอเขาเริ่มเข้าไปแนะนำแล้วก็เลิกภาวนาเลิกรู้ลมใจก็ออกแต่ว่าเอาใจไปจดจ่อที่เสียงที่เขาพูดเขาจะแนะนำในการด้านตากิเลสขณะที่จิตเราฟังเสียงธรรมะในการด้านในด้านตากิเลสอยู่เวลานั้นจิตก็จะว่างจากกิเลสความเป็นทิพย์จะเกิดในเมื่อความเป็นทิพย์จะเกิดตอนนี้ครูก็เห็นว่าความเป็นทิพย์มีแล้ว แกบุบคคลใดคนหนึ่งก็ตามในวงนั้นนี่อาจจะเป็นหลายหลายคนก็ได้เขาก็อย่าถามว,าว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้งหน้าบ้างอย่าลืมว่าเขาถามเรงความรู้สึกและไม่ได้าถามเรื่องตัวเขาเ <weight> <old> ข,ขาหมายถึงเทวดานางฟ้าหรือพรหมหรือพระอริยเจ้าที่ท่านสงเคราะห์ถ้ามีความรู้สึกว่ามีอย่ายั้งตัวให้ตอบทันทีว่ามี ต้องมีความรู้จัมีความเข้าใจว่าความรู้สึกแรกถูกต้องเสมอไม่ผิดผิดหรือไม่ผิดไม่ต้องกลัวเพราะเรากำลังศึกษาต่อไปเขาจะถามว่าท่านคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายเราก็ตอบตามความรู้สึกของเราเขาถามว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรถ้าตอบถูกอย่างนี้ก็แสดงว่ากําลังความทิ์เริ่มมี นี่ความเป็นทิพย์ที่จะได้กันย่อมไม่สม่ำเสมอกันบางคนได้จิตสะอาดมากจิตมีความรู้สึกพ้องเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากถ้าจิตสะอาดไปกลางจิตมีความรู้สึกแต่เห็นภาพไม่ชัดเจนนักถ้าจิตสะอาดน้อยมีแต่ความรู้สึกจิตไ่เห็นภาพแต่ทั้งนี้ทั้งหมดให้เชื่อความรู้สึกของจิต หลังจากนั้นแล้วครูเขาจะแนะนำให้ไปพัะจุลามุนีเจดีสถานอันเป็นที่ธรรมศการของเทวดาและพรหมที่นั่นเป็นที่บรรจุว่าเกี่ยวแก้วกับมวยผมพระพุทธเจ้าไปและจะพบพระพุทธเจ้าพระอาหารหันต์ที่นั่นนับเทวดากับพรหมถ้าไปชมนวัตศการที่นั่นพอสมควรกำลังใจดีเขาก็จะแนะนำให้ท่องเที่ยวไปสู่ภพนิพพาน สำหรับญาติโยมที่ได้แล้วถ้ามีการซักซ้อมก่อนจะซักซ้อมคอยตั้งอารมณ์ใจยึดอริยสัจเขนทุกในร่างกายทุกในความเกิดทุกในความแก่ทุกในความป่วยทุกทกในความตายเมื่อเห็นทุกอย่างนี้เราคิดว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดอย่างนี้ไม่ต้องเราจะไม่มีต่อไปจะขอตายเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นก็จิตใจจับพระรูประโชมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าทีเคยเห็นแล้วให้ชัดเจนแจ่มใสต่างกําลังตั้งกําลังใจคอยครูที่นิพพานอย่างนี้ทุกท่านเวลาครูไปซ้ซอนจะมีสภาพชัดเจนแจ่มใสและคล่องตัวมากอลาบรรดาญาติโยงพุทธบริษัทวต,ตอนนี้ไปขอทุกท่านหันหน้าไปทางพระรูปเพื่อสมาทานศินสมาทานากรรมฐาน